สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน อี พี ที่ หกร้อยยี่สิบหก ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูโฆษณาแบบไม่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นำขุนเก็บด้านขวา ส่งเบี้ยค้ำสูงยึดพื้นที่ โคนฟรีหวานเจี๊ยบ หลบเรือเว้นเผื่อซ้อนสอง เดินทิ่มทำลายเบี้ยคู่สวย รุกเอาทีเดินก่อน หาเรื่องเรือล่มห้าร้อยห้าสิบห้า เรือแลกสองไปนะจ๊ะ ตบเด็กริมกระดานก่อนจ้า หาหลุมหลบภัยกันก่อน แลกกันนะจ๊ะ มารับชมเกมกระดานที่สองกันต่อครับ กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า โยกย้ายตำแหน่งกันหน่อย ปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำ ยังไม่แลกเดินไล่ม้าไปก่อน กินแลกเปิดคลองเรือ เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ ได้เปรียบสักหมากโคนแลกม้า เปิดทางให้เรือผูกเบี้ยได้ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า ม้าขวางทางเรือ รุกเอาทีเดินก่อน ม้าโดดรุกกินเรือได้นะครับตานี้ โคนฟรีหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ